ต้องชิมมัดใจฝีมือ ตักดูหน่อยนิตักดูหน่อย
เดี๋ยวก็ใส่จานแล้วก็ถ่าย
นี่เป็นไง ต่อไปเราจะ ชูชีผัดพริกแกง
ถุงเดียวก็พอแล้วเนาะ ถุงนึงให้เอียดออกมาหน่อย
น้ำปลาหยอกก่อน ใส่เข้าไป ใครชอบก็ใส่ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ตัดด้วยน้ำตาล ใส่น้ำปลานิดนึง
ไม่เค็ม พี่ดินชิมเลย
โอ้โหใส่กะเพราก่อน
ตามด้วยปลา
ตามด้วยปลาทอดที่เราทอดไว้คลุกเคล้าให้เข้ากัน นี่เป็นไง สีสวย ปลาขาวผัดพริกแกง เป็นไง
โอเค เนี่ยหมูชุงหมูเชียงเนี่ย
เป็นไงเป็นไงเป็นไง สุดยอด สุดยอดมาก